วันนี้ก็พบกับ cactuslap อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมาพูดถึงการกราฟไม้นะครับผมการกราฟไม้คืออะไรทำไปทำไมนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการกราฟไม้นั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีมากมายหลากหลายเลยนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมก็จะกราฟเพื่อความสวยงามนะครับผม ก็จะกราฟกันสะบั้นหันแหลกนะครับนี่ครับทั้งด่างทั้งวีอะไรเต็มไปหมดนะครับผม นะดอกอะไรออกเต็มไปหมดนะครับดอกแพงด้วยเนี่ย ก็ถ้ากราฟแบบนี้จะมีข้อเสียนิดนึงครับก็คือ หัวแต่ละหัวมันก็จะแย่งอาหารกันนะครับอุ้ยนกร้องนะครับผม ครับกราฟไม้คืออะไรกราฟไม้คืออะไรหลายคนสงสัยทำไมต้องเรียกกราฟวะอะไรอย่างนี้นะครับผม กราฟก็คือนี่เลยครับ เกษตรป สี่นะครับผมนี่เลยการเสียบกิ่งการติดตาการทาบกิ่ง เหมือนกันครับแปลเป็นไทยกราฟก็คือการทำเหล่านี้นั่นเองครับผม เข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็ ต่อมา การกราฟไม้ถ้าการกราฟไม้ถ้าพูดง่ายๆก็คือการนำหัวกระบองเพชรที่เราต้องการนะครับหรือต้นที่เราต้องการเนี่ยที่จะ มาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะขยายพันธุ์หรือว่ามันเน่าอะไรนะครับมาต่อกับตัวตอนะครับผมนะครับ ทำไปเพื่อ อย่างที่เพิ่งบอกไปนะครับผมเพื่อช่วยชีวิตไม้นะครับผมหากไม้มันเน่านะครับผมเน่าแบบนี้จะทำยังไงเราก็ต้องปาดส่วนที่มันเป็นน้ำตาลนะครับค่อยๆปาดจนน้ำตาลมันหมดไปแล้วเราสามารถเอาหัวยอดเนี่ยไปล่อรากใหม่ได้นะครับหรือเอาไปขึ้นกราฟใหม่ก็ได้เช่นกันนะครับผมส่วนใหญ่จะนิยมเอาไปขึ้นกราฟมากกว่านะครับผม หรือเอาไปขยายพันธุ์ไม้ขยายพันธุ์ไม้ยังไงครับถ้าขึ้นกราฟแล้วนี่เลยครับหน่อจะดกมากดอกจะออกไวมากนะครับผมเพราะว่าตอเนี่ยส่งอาหารได้ดีนะครับผมหัวไม้ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม แล้วก็สามารถรักษาพันธุ์ไม้ได้นะครับผมสมมุติไม้หายากไม้ราคาแพงหรือว่าไม้อนุรักษ์นะครับผมไม้ใกล้สูญพันธุ์ก็สามารถเอามาขึ้นกราฟได้ทำให้ขยายพันธุ์ได้นะครับผมหรือเพื่อความสวยงามนะครับอย่างที่เพิ่งดูกันไปสายแฟนซีนะครับผมเป็นความครีเอทีฟนะครับผมตรงนี้ อ่ะแล้ววิธีการกราฟไม้ทำยังไงง่ายมากครับนี่เลยครับอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับผมมีดนะครับผมจำเป็นมากเอาคมๆหน่อยนะครับแล้วก็มีดอะไรก็ได้นะครับความจริงแต่เอาคมๆนะครับผม แล้วก็เป็นตัวแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ล้างแผลทั่วไปนะครับผม อ่าเอาไว้ฆ่าเชื้อมีดนะครับผมแล้วก็เป็นเทปนะครับหรือว่าจะเป็นตัวหนังยางก็ได้นะครับผมอ่าสุดท้ายคือความรู้ความรู้จำเป็นต้องมีนะครับไม่ใช่ว่ารู้เรื่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะมีความรู้ที่เกี่ยวกับตอแต่ละตออะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมหรือเทคนิคต่างๆนะครับผม โอเคครับผมการเลือกต้นตอมากราฟนะครับผมต้องเป็นต้นที่แข็งแรงไม่มีโรคจับแล้วต้องเต่งไม่ยุบก็คือยังสดใหม่อยู่นะครับจับแล้วต้องเต่งเต่งแน่นๆนะครับมีสารอาหารครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ต้องมีความเหมาะสมกับหัวไม้ที่จะนำมากราฟนะครับความเหมาะสมก็คืออ่าขนาดนะครับผมขนาดจะต้องพอดีกันนะครับผมถ้าหัวไม้เล็กไปหรือใหญ่ไปเอามาใส่เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะสมนะครับผมสายพันธุ์นี่ยิ่งสำคัญเลยครับถ้าสมมุติว่าเอาพวกยูโฟเบียนะครับมากราฟกับใบเสมาเงี้ยไม่รอดแน่ๆนะครับผมยูโฟเบียก็ควรไปพวกกราฟพวกแลคเทียนะครับผมหรือว่าตัวโอพันเทียก็ควรไปกราฟกับโอพันเทียกราฟข้ามกันได้ไหมได้นะครับแต่ว่าโอกาสสำเร็จมันก็จะน้อยหรือว่ากราฟแล้วไม่ค่อยโตอะไรแบบนี้หรือบางทีก็ไม่ได้เลยนะครับผมก็ตอที่ดีนะครับอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะครับควรจะมีคุณสมบัติที่ทนน้ำทนแดดทนฝนนะครับแล้วก็ส่งอาหารได้ไวนะครับผมปลูกดินแบบดินบ้านๆดินถุงได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะต่อมาก็คือการเลือกหัวไม้กราฟนะครับผมก็คือเลือกหัวอะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าหัวนั้นต้องแข็งแรงนะครับไม่มีโรคนะครับไม่ติดอะไรมานะครับผมแล้วก็จับแล้วต้องเหมือนกันครับไม่เต่งไม่ยุบต้องสดใหม่นะครับผมถ้าเกิดเด็ดหน่อมาเนี่ยต้องใช้หน่อที่เพิ่งเด็ดสดๆเลยนะครับผมอ่าหรือว่าตัดตัดยอดมาแล้วเนี่ยอย่างสมมติเน่าตัดมาเนี่ยตัดแล้วต้องรีบกราฟนะครับถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้ต้นมันอาจจะแห้งนะครับผมมันไม่เต่งตึงกราฟแล้วอาจจะมีความสำเร็จน้อยนะครับผมอ่าวิธีการกราฟนะครับผมอันดับแรกนะครับเรามีตอแล้วใช่ไหมครับตอตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาตอที่มีรากหรือไม่มีรากก็ได้นะครับเน้นย้ำอีกทีนะมีรากหรือไม่มีรากก็ได้แต่ว่าต้องเต่งตึงนะครับผมตอต้องอวบๆแน่นๆจับแล้วไม่ยวบนะครับผมแล้วก็ทำการปาดยอดครับผมทำการปาดยอดโดยการปาดเนี่ยให้ทำการปาดเพียงครั้งเดียวปาดเพียงครั้งเดียวในที่นี้หมายถึงว่าปาดชึบไปเลยปาดขาดเลยห้ามแบบว่าไซส์ยึกๆเหมือนเราตัดไม้ครับห้ามทำแบบนั้นนะครับต้องปาดแบบปุ๊บทีเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดปาดยึกๆเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าไม้ของตัวต่อเนี่ยมันเป็นมันไม่มันไม่ smooth กันนะครับไม่เป็นแผ่นเดียวกันโอกาสที่จะติดมันก็จะน้อยไปอีกนะครับผมแล้วก็ทำการตัดแต่งนะครับตรงส่วนของสันภูแล้วก็ตัวเปลือกไม้อื่นๆนะครับเพราะว่าตัวเปลือกไม้เนี่ยจะแข็งกว่าตัวเนื้อไม้นะครับหากเราตัดไปแล้วแล้วมันมันจะยุบครับเอาง่ายๆคือพอตัดไปแล้วเงี้ยไม้มันจะค่อยๆยุบลงยุบลงนะครับผมหากเราไม่ตัดแต่งขอบเนี่ยตรงกลางมันจะยุบอ่าทำให้ตัวต่อไม่ติดอยู่กับตัวหัวนะครับผม อ่ะตัวหัวก็เช่นเดียวกันนะครับผมตัดไปเลยความสูงอะไรเท่าที่ต้องการนะครับผมแต่เน้นย้ำนะครับปาดเพียงครั้งเดียวเหมือนกันนะครับผม โอเค ครับก็หลังจากปาดเสร็จแล้วเนี่ยให้ทำการมองหาท่อน้ำเลี้ยงนะครับของทั้งตอและก็ของหัวนะครับผมแล้วก็ทำการเล็งและวางให้ตรงกันนะครับ พอตรงแล้วก็ให้ทำการบิดนิดนึงนะครับเพื่อไล่ฟองอากาศนะครับแล้วก็หามุมที่เหมาะสมวางกันและ ไม่ไม่บิดเบี้ยวไปไหนนะครับผมหามุมให้เหมาะสมนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เอาหนังยางนะครับมารัดเพื่อให้มันเชื่อมติดกันแน่นนะครับผมไม้จะได้ไม่หลุดออกนะครับให้มันชัวร์ๆว่ามันติดกันแน่ๆนะครับผมหรือจะใช้เป็นเทปใสก็ได้นะครับแปะได้เอาตึงๆแน่นๆเลยนะครับผม โอเคครับก็ตอแต่ละอันเนี่ยจะมีตำแหน่งของท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับอันนี้เน้นย้ำนะครับความรู้นี้ต้องมีนะครับตอแต่ละอันมีตำแหน่งของท่อน้ำเลี้ยงที่แตกต่างกันคุณต้องไปศึกษาลักษณะของตอนะครับเนื่องจาก ตอมันมีหลายอย่างนะครับผมเราจะใช้อะไรเป็นตอก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับอ่าตัวใบเสมานะครับหรือโอพันเทียนะครับตรงนี้เนี่ยตัวท่อน้ำเลี้ยงไม่ใช่วงตรงกลางใหญ่ๆนะครับไม่ใช่วงตรงนี้ขาวๆนะครับแต่จะเป็นลูกศรที่ผมชี้เป็นวงเล็กๆที่อยู่รอบๆวงตรงกลางตรงนี้อีกทีนะครับเป็นท่อเนี่ยนี้ก็ใช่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 ใช่หมดเลยขอบๆข้างๆนะครับแต่ไม่ใช่ตรงกลางนะครับผมเวลาเราวางนะครับเราต้องวางให้ท่อน้ำเลี้ยงติดกันนะครับผม อ่ะของเปอร์เลสเกียเช่นเดียวกันครับเหมือนกับตัวโอพันเทียเลยตัวท่อน้ำเลี้ยงจะอยู่รอบๆวงตรงกลางนะครับเห็นจุดดำๆไหมครับ เนี่ยจุดนี้เป็นท่อน้ำเลี้ยงจุดนี้เป็นท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงตรงกลางไม่ใช่ท่อน้ำเลี้ยงนะครับผม อ่ะต้องวางให้ตรงกันนะครับ อย่างที่เน้นย้ำไปนะครับวางให้ตรงกันนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าหัวของคุณเนี่ยที่จะมาแปะเนี่ยมันมีส่วนของท่อน้ำเลี้ยงคุณก็สามารถเอามากราฟได้นะไม่ว่าจะเป็นตูดหรือตุ่มหนามตุ่มหนามมันก็จะมีท่อน้ำเลี้ยงเหมือนกันนะครับเพราะมันจะจะเริ่มไปเป็นหน่อเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะมีท่อน้ำเลี้ยงเหมือนกันนะครับ สามารถนำไปกราฟได้เหมือนกันมีคนทำแล้วก็กราฟติดผมก็ทำแล้วก็กราฟติดเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมหลังจากการทำการปลูก ปลูกถ่ายอวัยวะนะครับหรือ ตัดต่ออวัยวะเสร็จแล้วเนี่ยให้นำมาพักไว้ในที่ร่มนะครับผมในที่ร่มในที่นี้หมายถึงว่า โดนแดดรำไรได้นะครับผมไม่ใช่มืดสนิทนะโดนแดดรำไรได้แต่อย่าโดนแดดโดยตรงนะครับผมไม่งั้นมันจะระเหยเร็วเกินนะครับ แล้วก็ให้ทำการงดน้ำนะครับผมงดน้ำห้ามโดนฝนเลยนะครับ แล้วก็ พอผ่านไป ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยสามารถเอาเทปหรือหนังยางออกได้นะครับแผลเขาก็จะสนิทกันละเริ่มเริ่มติดติดกันเลยแหละไม่เริ่มละติดกันเลยบางคนก็สามวันเอาออกแต่สามวันนี่ ไม่แนะนำนะสัก ห้าถึงเจ็ด วันจะดีที่สุดนะครับผมบางคนก็แปะไป อาทิตย์สองอาทิตย์อย่างผมเนี่ยแปะไปนานเลยบางทีลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยต้องแปะนานหน่อยนะครับเพราะว่า เนื้อที่แผลเขาเยอะก็ควรแปะให้มันนานๆ ข้างนอกอาจจะสนิทแต่ข้างในอาจจะยังไม่สนิท บางทีก็มีนะครับ เน่าจากข้างในก็มีนะครับผม อ่า และสำคัญที่สุดก็คือการกราฟไม้เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ อาจจะทำให้ไม้เน่าได้นะครับผม หัวไม้อาจจะเน่าได้นะครับ ก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับผม แรกๆก็เน่า ผมก็เน่าเยอะครับ ก็ค่อยๆฝึกฝนประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า สำคัญก็คือความสะอาด แล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงต้องตรงกันนะครับผม โอเค จบ